สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสาธิตวิธีการเปลี่ยน Password ให้กับ User ของ WordPress นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับให้ล็อกอินเข้ามายังหน้าแดชบอร์ดนะครับ จากนั้นให้เลือกเมนู User เลือก All User ในหน้านี้จะเป็นหน้าแสดงรายการ User ที่มีทั้งหมดบนเว็บไซต์ของเรา ให้เราเลือก User ที่เราต้องการจะแก้ไข Password จากนั้นให้เลือก Edit เลื่อนลงมาในส่วนของ Account Management ช่อง New Password ให้เลือก Set New Password ระบบจะ Random Password มาให้อัตโนมัติ หากเราไม่ต้องการใช้ Password ที่ระบบ Random ให้ ให้ลบออก จากนั้นป้อน Password ที่เราต้องการตั้งค่าใหม่ เมื่อป้อน Password ใหม่เรียบร้อยแล้ว ให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุด จากนั้นเลือก Update Profile ระบบจะแจ้งว่า Profile Update นั่นหมายความว่าระบบได้ทำการเปลี่ยน Password ให้เราเรียบร้อยแล้ว